อ่ะนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ พบกับคลิปชี้จุดจ่ายตังจากคังปากน้ำนะครับ ยังอยู่กันที่อันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะ EP ที่2จากชุด 2.1 ล้านที่เช่าเฮียเข้ามานะครับ คลิปที่แล้วเป็นเหรียญรุ่นแรกหัวโตนะครับ อันนี้เป็นคลิปรุ่น4นะครับ หลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่น4นะครับ เนื้อปากก้านั่นเองเป็นรูปไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะมาให้ดูกันตัวอย่างสัก2เหรียญแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะเหรียญหนึ่งเลี่ยมพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เลี่ยมอ๋อนี่ฟองน้ำทั้งคู่โอเคเดี๋ยวแกะมาให้ดูกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ก็บิดห่วงนะฮะ นะครับ เป็นเปิดหน้าหลังนะครับ ตามจริงก็ ไม่ค่อยได้ตั้งแต่ตอนเช้าไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาดูกันแล้วเนี่ยนานๆจะได้ทีเดียว4องค์เนี่ยก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอบพระคุณเฮียมากๆนะครับ ที่เมตตานะครับ นี่เดี๋ยวจะตลับให้ดูกันเลย ว่าเป็นกันยังไงนะครับ องค์ที่1มาแล้ว เดี๋ยวองค์ที่2เดี๋ยวรอแกะจากตลับนิดนึง เดี๋ยวเอาพระออกไปห่างๆก่อน ต้องระวังนะครับ ถึงแม้จะเป็นพระเหรียญก็ต้องระวังกันดีๆนะครับ มาองค์ที่2นะครับ นานๆได้4องค์พร้อมกันทีนึงก็ วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ ขออนุญาตเลยนะครับ มาไลฟ์ให้ดูกันเลย นะครับ จะได้เป็นความเก็บความรู้ให้กับ FC คังปากน้ำทุกท่านเลยนะครับ ช่องผมเน้นสาระความรู้แล้วก็ความสนุกสนานบันเทิงเน้นทุกอย่างนะฮะที่เป็นตัวเรานะครับไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับ พูดกันง่ายๆอ้าวแกะ2นั้นแล้วมาถือโอเคไม่เป็นไรนะครับ น่าจะไม่มีบล็อกนิยมเลยสักองค์นะครับ นี่เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น4เนี่ยอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ รุ่น4เป็นเนื้อรูปไข่เนื้ออัลปาก้าอย่างนี้นะครับ เนื้อทองแดงก็มีนะครับ ก็สนนราคาตั้งแต่บล็อกธรรมดาสวยๆ10,000 กว่าบาท จน 20,000 กว่าบาทนะครับ ก็มีบล็อกแทรกเข้ามาจนผมกระโดดไปที่บล็อกนิยมสุดก็เลยก็คือ10ขีดนะครับ ผมมีอยู่องค์นึงอยู่ที่ตู้นะครับ แต่ว่าคนละชุดกับชุดนี้ก็เลยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดคร่าวๆให้ดูกันก่อนเนาะเอาองค์เปลือยก่อนแล้วกัน นะครับ นี่เลย องค์เปลือยนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับ เป็นพระที่เรียกได้ว่า ยอดฮิตนะครับสำหรับคนสะสมหรือเซียนพระนะครับ ที่สนใจหลวงปู่ทวดนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นอันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกก่อนได้เลยว่า อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ แล้วก็ ที่แพงๆจริงเนี่ยถ้าจะมีขีดตรงนี้ตกลงมานะครับ5กับ10ขีดอะตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นเส้นคมๆเล็กๆนะครับ ตกลงมาทั้งหมด10ขีดนับได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปากก้าแต่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ก็ สนนราคาพวกนี้สวยๆบล็อกธรรมดาตั้งแต่10,000 กว่าบาท ก็มีบล็อกที่นิยมขึ้นมาหน่อย 20,000 กว่าบาท จนไปถึงที่นิยมที่สุดเนี่ยจะกระข้ามไปที่10ขีด 40,000 ถึง 50,000 กว่าบาท นะครับ บอกได้เลยว่านะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่เล่นง่ายขายคล่อง แล้วก็เข้าใจได้ง่ายมากๆมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างเงี้ยดูในตลับนะครับ ตามจริงผมตอนตั้งแต่ตอนเช่าผมก็ไม่ได้แกะเลยนะ แต่ว่าก็มาให้เพื่อนๆ FC ได้ดูกันก็แกะกันดีกว่า นะครับ จะได้รู้จักจะได้เข้าใจ นะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มี10ขีดเลย เสียดายเหมือนกันแต่ว่าเฮียเขาไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เก็บ10ขีดไว้ นะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่ามา นี่ อย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ เป็นเนื้อปากก้าก็จะสว่างซ้อนสะท้อนแสงหน่อยเดี๋ยวผมปิดไฟหน่อยดีกว่า นะครับ สะท้อนแสงหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นไหม ผิวเนี่ยทั้งเรียบเตียนเรียบตึงเนียนมากๆนะครับ และเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสามารถพบเจอได้ค่อนข้างบ่อย นะครับ เดี๋ยวผมหันไฟไปทางนู้นเนี่ยโอเค นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยพบเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็คมชัดเจนมากเห็นไหม ผิวตรงซอกแขนเนี่ยนะครับ ตึงเนียนมากนะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วตรงด้านรอบท่านเนี่ยเอกลักษณ์ของท่านเนี่ยก็จะมีเม็ดไข่ปลาด้านรอบนะครับ นี่ เม็ดไข่ปลาพวกนี้ยิ่งทำให้เป็นเอกลักษณ์มีจุดตำหนิให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เลย เห็นไหม คมชัดเจนมากดูริ้วจีวรนี่ครับ พวกนี้คมชัดเจนมาก นะครับตัวหนังสือเนี่ยฟอนต์ยันเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงแค่เส้นหน้าผากท่านเนี่ยก็ เกือบจะชี้ชัดได้แล้วเลยนะครับ ว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะครับ นี่ แล้วก็ท่านเป็นเนื้อปากก้าเนอะนะครับ นี่เห็นไหม มีหลายบล็อกอยู่นะครับ แล้วท่านเนี่ยชอบบางทีเนี่ยชอบเจอแบบปั๊มขยับอย่างเงี้ยปั๊มขยับเห็นไหมเห็นจะรอยปั๊มขยับของเหรียญใช่ไหมครับเนี่ยหลายเป็นหลายองค์นะครับ นานๆไม่ใช่นานๆเจอทีนะรุ่นนี้ชอบเป็นนะครับ ไม่รู้เป็นไรแต่ว่าไม่ได้เป็นทุกองค์นะปั๊มสวยๆก็ยิ่งแพงนะครับ แต่อย่างเงี้ยก็คือปั๊มขยับ เซียนเขาเรียกว่าปั๊มขยับนะครับ คือการปั๊มแล้วก็แบบไม่เท่ากันน่ะนะครับ ไม่อยู่ตรงกลางไม่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พวก รายละเอียดความคมชัดเนี่ยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ นี่ รายละเอียดความคมชัดเนี่ยเหรียญรุ่นนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหม เนี่ยคำว่าหลวงพ่อทวดเนี่ยวัดช้างให้เนี่ยนะครับ คมชัดเป็นสันแล้วจุดนูนของท่านเนี่ย ตั้งเป็นสันเลย เรียกว่า ง่ายนะครับ รุ่นนี้เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ซ่อนเงื่อนไม่ซ่อนไขนะครับ แล้วก็เป็นความคมชัดที่ ระดับสูงมากนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ แล้วก็จุดต่อไปนะครับ พวกเม็ดไข่ปลาเนี่ยคมชัดเป็นสันเลย เม็ดไข่ปลาเนี่ยเรียงติดกันเลยนะครับ แล้วคมชัดมาก นะครับ ในรุ่นนี้ช้างคมชัดเจนนะครับ ผิวเนี่ยตึง รุ่นนี้ผิวตึง เอกลักษณ์ที่ผมเห็นได้ชัดๆเลยเนี่ย พวกเส้นหน้าผากหรือตรงนี้ทุกอย่างคมหมดนะครับ ผิวตึงมาก แล้วผิวตรงเนี้ยต้องเอียงดูดีๆ ผิวท่านตึงนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ที่เก๊ทำไม่ได้ไม่เหมือน นะครับ ไม่ได้อยู่ในเลี่ยมเนี่ย ดูครับ ความคมชัด เป็นไง ถ่ายยากมากนะครับอัลปาก้า ผมไม่รู้เป็นไรเนี่ย กล้อง iPhone นะครับ ชอบสะท้อนนะครับ กล้อง อัลปาก้าเนี่ยนะครับ เนี่ย เรียกได้ว่าคมชัดเจนมาก ตึงเปี้ยนะครับ เป็นเนื้อปากก้า นะครับ เนี่ย นะครับแล้วเรามาดูจุดต่อไปกันนะครับก็คือ อย่างต่อไปเลยก็คือนี่เลยนะครับด้านหลังพลิกด้านหลังมานะครับเดี๋ยวเทียบให้ดู2องค์เลย ว่าเหมือนกันไหม เห็นไหม ดูรอยเป้นหูนะครับนี่ แบบเดียวกันเลย เห็นไหม ทรงหูเนี่ยเห็นไหม รอยปิ้นขอบข้างปิ้นแบบ เนี่ยดูเดี๋ยวให้ดูกันนี่ นี่ พวกรอยปิ้นพวกเนี้ย นะครับนี่ต้องรอกล้องโฟกัสนิดนึงรายละเอียดค่อนข้างสูง เนี่ยพวกนี้รอยปิ้นหูพวกนี้ธรรมชาติล้วนๆเนี่ยรอยปิ้นขอบเนี่ย ปิ้นเยอะปิ้นน้อยแล้วแต่ฝั่งไหนฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จุดสำคัญที่สุดเลยเนี่ย นะครับคือตรงสื่อพวกนี้คมชัดเนี่ย นะครับเนี่ยพวกนี้คมมากเห็นไหม เนี่ยพวกนี้คมมาก ถ้ามีหลายบล็อกนะครับก็ ต้องค่อยๆดูเอาแต่ว่าคมมากคมหมดทุกบล็อกอะนะครับรุ่นนี้คมหมดทุกบล็อกอะนะครับแล้วอันนี้เนี่ยดูอย่างตรงนี้ดิเส้น ริ้วเกศาท่านเนี่ย คมชัดเจนมากดูครับเป็นหนามเลยแล้วใบหน้าอาจารย์ทิมนี่เรียกได้ว่าโอ้โห คมกิ๊บอะผมเรียกได้คมกิ๊บเดี๋ยวดูอย่างองค์นี้เป็นหลักด้วยกันอ่ะจะได้ชัดเจนทีละองค์ ดูเส้นเกศาของท่านเส้นผมนะครับ โอ้โห พื้นเรียบตึง เนี่ยพวกนี้เป็นแบบ อะไรที่แบบคมชัดเจนมาก แล้วใบหน้าของท่านเนี่ยในตาของท่านเนี่ยตึงมากเห็นไหมครับแล้วดูรอยย่นนะครับตรงใบหน้า นะครับหู ข้างหูนะครับผิวตรงตานะครับพื้นเหรียญตรงตาเนี่ยคมชัดเจนเรียบเนียนตึง นะครับพระครูวิสัยโสพลนะครับทิมนะครับอาจารย์ทิมนะครับคมมาก เรียกว่าผิวเนี่ยตึงอ่ะเหรียญน่ะตึงมากนะครับเรียกง่ายๆเลยว่าตึงมากแล้วดูการแกะบล็อกเก๊ยังไงก็ไม่เหมือนครับการแกะบล็อกอย่างนี้ นะครับการแกะบล็อกอย่างนี้ดูครับดูเส้นโอ้โหเต็มไปหมดนะครับพวกนี้เห็นไหม เนี่ยพวกนี้เต็มไปหมดเลย นะครับทำให้เราเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับในเหรียญรุ่นนี้นะครับทำให้เล่นง่ายด้วยและเป็นเหรียญหลักหมื่นนะครับที่จับต้องได้ด้วย นะครับแล้วเรามาดูด้านข้างกัน นี่ ชัดเจนป้อง นี่เลย เห็นไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมต้องเดี๋ยวอันนี้ไว้ด้านหลังก่อน ก็มีค่าตัวเดิมนี่ห่วงก็เหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องค่อยๆต้องค่อยๆ เดี๋ยวกระแทกกัน เห็นไหมตัวตัดเป๊ะนะครับ นี่ ตัวตัดเห็นไหมหักแล้วก็สับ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  เป็นร่อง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 อย่างนี้นะครับ เป๊ะนะครับ ตัวตัดเรียกได้ว่าเป๊ะมาก มาเข้าให้ ตัวตัดหักนะครับ แล้วก็ เป็นสับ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 อย่างนี้ นี่ ตัวตัดเรียกได้ว่าเป๊ะมาก โอ้โห จบเลยดูเป็นแน่นอน เอาไว้เทียบได้เลย เรียกว่าตัวตัดอย่างเงี้ยจบ ไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะ ผมว่าดูเป็นอะเอางี้ดีกว่า นี่ สับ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 แล้วก็หักอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ หาความรู้ฟรีๆได้เลย ช่องคังปากน้ำ นะครับ เป็นไงล่ะ ไม่กักนะครับ ไม่มีกัก บอกทุกอย่าง ผมอยากให้ทุกคนเป็น แล้วก็เรามาเรียกว่าสอนเลย เรียกว่าร่วมศึกษากัน ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอก ผมก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์ แล้วก็เอานำพระแท้มาอัด ผมก็พูดอยู่เสมอนะครับ ตั้งแต่ EP 1 ชี้จุดจ่ายตังค์แล้วนะครับ ว่า ผมเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ผมไม่ได้มาสอน ผมแค่มาร่วมศึกษากับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน นะครับ ใครจะด่า ใครจะอะไรก็แล้วแต่ผมก็เฉยๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องคังปากน้ำด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะ เหรียญรุ่น4 เนื้อปากก้านะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ วันนี้แกะตลับมาให้ดูเลย ไม่ตอนซื้อยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อันนี้แกะถือว่าเป็น Exclusive มากๆเลยนะครับ ก็ท่านใดมีดีรับเช่านะรุ่น4อย่างนี้ หรือว่าจะรุ่นอื่นหลวงปู่ทวดนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวต่อ EP ต่อไปมีทั้งหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็วันนี้ผมคังปากน้ำก็ขอบพระคุณทุกท่านดูจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ท่านที่มีพระนะครับ ก็ส่งรูปมาทาง ID Line @SIK แล้วก็เลข7 7ตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ ผมคังน้ำขอลาไปก่อนนี้ครับ สวัสดีนะครับ เทียบชัดเจนมากๆดูเป็นแน่นอนครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ